ผู้รายใหม่นะจ๊ะ
มันเป็น มันเป็นแล้วก็ไปบวกใหม่ เป็น หลายตัวเลือก เลขที่ใช่ไหมที่
ลงบางโล
ช่วยเซ็น ใช่ เลข
สั้นสั้น อันนี้ก็เป็นเลขอ้าวเป็นผู้เกิดเนี่ย เลขที่
ชุตินัน ใช้เมล Gmail ใช่ไหม
เป็น
ชุตินันใช้ Gmail ใช่ไหม
เรียกนะ เรียกที่
ใช่ไหม อ่าค่ะแล้วก็
กลับไป
เลือกอีก
กลับไปข้างบน
ไม่ไม่ไม่ยังไม่สร้างข้อสอบเลยจ้ะ
บวกใช่ไหม
จ้ะ
บวกต่อ
ใช่เป็นกระดาษคำตอบ
ตัวนี้ เลขที่เสร็จแล้วแล้วก็บวก
บวก
บวกไปที่ ไหนล่ะ
มันมาจ้ะ
ตรงไหนล่ะ
ไม่ไม่บวกเลยค่ะเรามาพิมพ์ตรงไอ้ตรงที่เป็นช่องว่างเนี่ยเป็นกระดาษคำตอบ
เป็นคำถามนี่เนาะ
ใช่กระดาษคำตอบค่ะ
เป็นกระดาษพูด กระดาษ คำตอบ หลายคำตอบ หลายตัวเลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าหลายหลายตัว
เป็นเป็นกริดค่ะเป็นแบบกริด
หืม
ถ้าหลายตัวเลือกจะเป็นถ้า
เป็น แป๊บนึงนะคะ
จะเป็นยาวค่ะ
นี่ใช่ไหม
ค่ะถ้าเป็นถ้าถ้าหลายตัวเลือกตัวเนี้ยจะเป็นแบบข้อขอข้องอแต่ตัวนี้เป็นตาราง
ไม่ไม่ไม่ ของที่เป็นแบบ ตัวเลือกหลายข้อ
ตัวเลือกหลายข้อ
นะคะตารางตัวเลือก
อันนี้
ใช่ค่ะ
ตารางตัวเลือกหลายข้อ
ใช่ข้อหนึ่งข้อสามข้อสามก็ถึงเลยค่ะ
ไหนนะ
แถวที่หนึ่งคือข้อที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็
ข้อหนึ่งก็วาง
หนึ่ง
ใส่ข้อสองคอลัมน์เป็นกขคงค่ะ
ข้
ออกก็ออกยากพูด
อสอง
ออกแบบข้อสอบยากเกิน
อยากให้รู้
พี่พี่เอาข้อสอบทำสอบของอื่นไม่เป็นไรกันพอถึงสี่ทับสามพี่มาถามว่าครูขาทำไมข้อสอบครูข้อแรกมันถึงมีแค่กอกับขอล่ะคะเอา
โล
กับครูอยากครูอยากได้แค่กอกับขอ ครูขี้ขลาดหาคอก็งอมาใส่ มันว่าเองพี่บงบนมดนะเพราะว่าบางข้อก็มีหอยงองูเนี่ยบางข้อมีคอควายเนี่ย
สร้างสร้างตัวเลือกหลอกไม่ถูก
คืออยู่ก็โจทย์ไงเราขี้ขลาดหาคำตอบอื่นมาใส่ไง
อืม อ่าเดี๋ยวเราประชุมกันสัก ยี่สามสิบนาทีนะคะสามสิบนาที
ข้อ แปด
ไหนมีใครที่ ส่งเอกสารขึ้นระบบแล้วบ้างคะยกมือเลย ยกมือในระบบเลยจ้ะใครที่ส่งเอกสารขึ้นระบบแล้ว อ่าปันทิตากองการ มีอีกไหมจ๊ะ
ข้อ สิบ อ่าในที่ข้อเนี่ยที่สงสัย
อ่าธนวัน
ใช้ตัว
วรัญญา นะคะ ปานทองณัฐการ อ่ะ คือครูเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้ว นะคะแต่มันก็ยังเห็นสิ่งที่ผิดเดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้ว่า นักเรียนที่จะยื่นกู้เนี่ยระบบตอนนี้มันยากมากแม้แต่ผู้ถ้ามันเป็นระบบเดิมเนี่ยมันน่าจะเสร็จกันแล้วแหละ แล้วผู้กู้รายเก่าเนี่ยก็จะได้เงินกันแล้วแหละแต่ตอนนี้พอมันเป็นระบบใหม่เนี่ย มันมีอะไรที่ที่เราเองก็ครูเองเนี่ยที่ทำกยศมาเป็นสิบปีเนี่ย ก็ยังงงเลยค่ะนักเรียน นะคะเดี๋ยวครูขอคนที่จะแชร์หน้าจอได้ สักคนหนึ่ง ที่เป็นส่วนของนักเรียนเนี่ย มานราทิพย์ นราทิพย์แชร์หน้าจอให้ครู
เนี่ยเนี่ย
แอปพลิเคชันกยศให้เพื่อนๆดูเลยค่ะทำไปตามทีละขั้นตอนเลย เดี๋ยวให้ชนาทิพย์
แป๊บหนึ่งนะครับ
นราทิพย์เป็น ค่ะ
ต่อไปไปข้อล่างใช่ไหม ข้อล่างใส่เขียวข้อเดี๋ยวนี้ไปข้อล่างอยู่ไหน
คอลัมน์ก็เป็นกอของคองอตอน
ข้อล่างครับ
ก
ข้อ
ต
ข้อ
ขอคองอ อ่ะมาระบบกยศเลยจ้ะ
ข้อข้อ ข้องอเขียนเรียบร้อย
ดูตั้งแต่หน้าแรกเลยจ้ะ
แล้ว ต้องมีคำตอบทุกแถว
ใช่จ้ะ
เรียบร้อยที่ไปไม่ต่อไปบวกเพิ่มนี่
ไม่ไม่มันจบแล้วค่ะน้าถ้วยไปที่ฟันเฟือง
อ๋อที่ไปบนเลย
ใช่จ้ะ
เสร็จแล้วไป
ฉัน
เครื่อง
ใช่ อ่ะ ตรงนี้
ไปที่
ไปที่
ทำการที่ตอบเพียงหนึ่งวัน
ยื่นกู้จ้ะ เอกเอกสารแนบตอนนี้ทุกคนกรอกข้อมูลในส่วนที่เป็นของนักเรียนเนี่ยหมดแล้วเนาะ ใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงเอกสารแนบอ่ะนักเรียนแนบเอกสารตรงไปตรงเลือกแนบเอกสารหน่อย
ไม่ ครับ
ค่ะไอ้ตรงนี้ที่ครูห่วงที่สุดคือ ตรงคำว่าเอกสารประกอบการพิจารณากู้ยืมนะคะ อันแรกก็คือหนังสือรับรองความเปิดเผยและสำเนาบัตรประชาชน ก็คือหนังสือกระดาษ ตอนนี้ก็คือ เป็นเอกสารที่ อันแรกเป็นของใคร เป็นข้อมูลของใครคะผู้กู้ยืม ก็จะมีเอกอ่าก็จะเป็นเอกสารบัตรประชาชนของเรา
ผู้กู้
กับหนังสือรับรองเปิดเผยข้อมูล ซึ่งครูก็วางให้ในระบบแหละ นะคะ เสร็จแล้ว การลงหนังสือ ยอมรับความเปิดเผยมันก็ตามหัวข้อคือเป็นของเราข้อมูลเราข้างล่างก็เซ็น ชื่อเรา ข้างบนก็เป็นชื่อนามสกุลข้างล่างก็มีนายนางสาวใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อ่าตรงนี้ นะคะ พอเป็น บัตรประชาชน นักเรียนก็จะต้องลงสามบรรทัดคือ ไฟล์รับรองได้ก็คือเป็น พี ดี เอฟ JPEG นะคะ .gif ขนาดไม่เกินสิบเมกต่อไฟล์ นะคะ ทีนี้เอกสารในการที่เป็นหนังสือที่เป็นสำเนา บรรทัดแรกนักเรียนพยายามให้มันเห็นชัดเจน นักเรียนจะเอาตรงกลางก็ได้ หรือด้านล่างที่มันเป็นช่องว่างก็ได้ นะคะบัตรประชาชนไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้อง ไม่ต้องถ่ายด้านหลังถ่ายแต่ด้านหน้าพอ เพราะว่าครูไม่อยากให้เขาเห็นไอ้ตัว เพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาว่า เอาแค่ด้านหน้าพอค่ะ แต่แต่เราก็ยินยอมไปมัน แต่ใจจริงเนี่ยคืออยากให้มัน สำเนาแค่ด้านหน้าที่เป็นเลขสิบสามหลักพอไอ้ตรงด้านหลังที่เป็น ไอ ดี อ่ะไม่ต้องแนบให้เขา นะคะ เสร็จแล้ว นะคะ เสร็จแล้วก็เขียนบรรทัดแรกอะสำเนาเออรับรองเออสำเนาถูกต้องหรือรับรองสำเนาถูกต้อง เป็นบรรทัดแรกเป็นสำเนาถูกต้องนะช่วยแป๊บนึงนะคะ สำเนาถูกต้อง นะคะ บรรทัดที่สองก็เป็นชื่อกับนามสกุล บรรทัดที่สามก็เป็นวงเล็บ นายนางสาว นะคะ นายและนามสกุลอะไรก็ว่าไป นะคะแล้วก็วงเล็บปิดนี่คือการรับรองสำเนา เสร็จแล้วนักเรียนขีดคร่อมได้เลยค่ะ ขีดคร่อมใช้ทำอะไร ใช้ในการ เป็นเอกสาร ประกอบการยื่นกู้กยศ ปีการศึกษาสองห้าหกสี่ อย่างเงี้ยนะคะใช้เป็นเอกเอกสารประกอบ การยื่นกู้ กยศ ปีการศึกษาสองห้าหกสี่ นะคะตรงนี้ เสร็จแล้วก็แนบไฟล์ แนบไฟล์ก็คือถ่ายรูปอย่าถ่ายรูปทั้งสองไฟล์เสร็จแล้วเอกสารประกอบการพิจารณาของบิดาก็เหมือนกันก็ทำเหมือนกับเรานี่ของของเราเลย ต่อไป หนังสือรับรองรายได้ ถ้า เขาจะมีตัวอย่างเอกสารนักเรียน นะคะหนังสือรับรองรายได้ถ้าผู้ปกครองใครที่ทำงานอยู่บริษัท หนังสือรับรองรายได้ก็ สามารถ ให้ก็คือให้ ให้โรงงานหรือบริษัทแม่กับหรือพ่อเนี่ย นะคะเป็นคนออกหนังสือรับรองรายได้ได้เลย นะคะหนังสือรับรองเขาก็จะมีรูปแบบฟอร์มของแต่ละบริษัทแล้วก็มาแนบไฟล์ นะคะ แต่ถ้า ไม่ได้ นะคะทำงาน นะคะไม่ได้ทำงาน ก็เอาหนังสือรับรองรายได้จาก เว็บโรงเรียน นะคะเว็บโรงเรียน นะคะ เป็นหนังสือรับรองรายได้ ก็ไปก็ไปปริ้นเอา นะคะเพราะตอนตอนที่มันเปิดเทอมได้ครูก็เอาไปวางไว้ร้านถ่ายเอกสารนักเรียนสามารถไป นั่นได้แต่ตอนนี้ก็คือมันไม่ได้มาโรงเรียนแต่บางคนก็อาจจะมีเป็นต้นฉบับไว้ นะคะ ต่อไปก็เป็นของแม่ ของแม่ค่ะ เลื่อนมาเลยจ้ะ อ่าก็ทำเหมือนกันค่ะ นะคะ ตรงนี้ลองลองลองคลิกตัวอย่างเอกสารให้ครูหน่อยดูหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงหนังสือรับรองรายได้หน้าตาในระบบ
คลิกผิดอัน แป๊บนึงครับ
อันไหนก็ได้จากของแม่หรือของพ่อก็ได้จ้ะ เป็น พี ดี เอฟ
นี่ครับเข้าแล้ว
เนี่ยค่ะ อ่าเขาใช้เป็นแบบนี้ แต่ อ่าหนังสือนะคะตรงนี้ อ่าเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูส่งแบบตัวอย่างนี้ให้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวครูส่งแบบตัวอย่างนี้ให้ในระบบเนี่ยค่ะเห็นไหมคะการถ่ายเอกสารเขาก็จะมีไว้ให้บอกคือถ่ายแต่ เนี่ยค่ะการลงสำเนาเขาก็จะมีให้บอกหมดเลยว่าลงสำเนายังไง นะคะถ่ายแต่ด้านหน้าแล้วขีดคร่อมเขาเขียนไว้บอกหมดเลยเพราะตัวครูเองเข้าระบบนักเรียนไม่ได้
แต่ แต่อันนี้ให้เขียนแต่อันอันที่สองนะครับบรรทัดที่สองให้เขียนเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลถูกปะครับ
นะ ใช่อันนี้เขาเป็นลายเซ็นไงคะ
อันนี้เป็นลายเซ็น
อ่าตัวตัวต้นฉบับเขาเป็นลายเซ็นใช่ไหมคะตัวอย่างอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ของของเราอ่ะถ้าผู้ถ้าผู้ปกครองเขาเซ็นก็แล้วไปก็คือก็เซ็นลายเซ็นแต่ถ้าเขาเซ็นลายเซ็นเขาไม่มีลายเซ็นก็เป็นชื่อกับนามสกุลเลยจ้ะ โอเครับทราบไหมจ๊ะ
รับทราบครับ
โอเคอ่ะแล้วกลับไปจ้า กลับไป
นะ
กลับมาที่ระบบโอเค ต่อมา
แล้วก็
ก็เลื่อนลงไป เหมือนเดิมค่ะผู้ปกครองที่เป็นบิดากับมารดาเอกสารคือตัวเดียวกันแนบไฟล์เหมือนกัน เลื่อนลงมาอีกจากทีนี้
มันได้แค่นี้อะครับ
อ่า
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าบิดามารดา ก็คือนักเรียน อันนี้คือตัวอย่างถ้าบิดาหรือมารดาใครเสียชีวิตระบบมันก็จะติ๊กตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ ว่าบิดามารดายังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ
คนเอ่อ
คือคือตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราลงกรอกตั้งแต่ก่อนมาถึงแนบไฟล์อ่ะ นะคะ คือ เสร็จแล้วก็ทำตามนี้แต่ถ้า นักเรียนไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ นะคะติดต่อพ่อแม่ไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็เอาเป็นผู้ปกครองคนใดคนหนึ่ง นะคะผู้ปกครองคนใดคนหนึ่งก็ได้ แล้วก็มีหนังสือรับรองรายได้เหมือนกัน ทีนี้เวลาลงรายได้ อย่าให้เกินสามแสนหก อย่าให้เกินสามแสนหกหมื่น เพราะมันจะถูกปฏิเสธทางกยศทันทีไม่ให้เรากู้ มัน ติ๊กเลยว่าไม่ผ่านมันก็ถูกปฏิเสธแล้วเพราะรายได้เราเกิน มีใครที่ผู้ปกครองเป็นข้าราชการบ้างคะ ยกมือเลยค่ะ เป็นข้าราชการตั้งแต่เงินเดือนตั้งแต่อ่าวรัญญาวรัญญาประภาสิริ คำว่าข้าราชการที่คือตำแหน่งอะไรคะ
เป็น
ตำแหน่งอะไร
ทำงานในเทศบาลนะคะอาจารย์
อ่าทำงานในเทศบาลทีนี้รายได้พ่อกับรายได้พ่อกับแม่รวมกันถึงสามแสนหกไหม คือ
ไม่ถึง
ต้องรับตั้งแต่สามหมื่นบาทขึ้นไปอ่ะ ทั้งพ่อคือพ่อกับแม่รวมกันแล้วรายได้สองคนต่อเดือนน่ะรวมกันเกินสามแสนเอเกินสามหมื่นต่อเดือนไหม
ไม่เกินค่ะ
อ่าถ้าไม่เกินไม่มีปัญหาค่ะมีใครเกินไหมคะ คือถ้าเป็นข้าราชการน่ะมัน มันตรวจสอบรายได้ได้ จากกรมบัญชีกลางหรือ เขาเลขสิบสามหลักไปเขารู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่อยู่แล้วในระบบของกรมบัญชีกลางที่เขาจ่ายเงินเดือนให้เรา มีไหมคะที่ผู้ปกครองแบบว่าเป็นทำงานแล้วรวมกันเกินสองคนรวมกันแล้วเกินสามแสนหกมีไหม แล้วเป็นข้าราชการด้วยมีไหม ไม่น่ามีไหมคะมียกมือนะ แบบนี้ เราเราหลอกเขาไม่ได้นะคะเพราะ ถ้าเราลงไปเกินสามแสนหกแล้วเขาเอาเลขบัญชีของพ่อกับแม่ไปตรวจสอบเนี่ย แล้วเกินสามแสนหกเราจะถูกถูก ถูกปฏิเสธการยื่นกู้เลย อย่างนี้ นะคะมันจะถูกปฏิเสธการยื่นกู้ให้เรากู้ทันที พอระบบมันยุ่งยากแบบนี้ครูเห็นในไลน์ทั่วประเทศที่เขาประชุมกันวันนั้นน่ะ หลายโรงก็เริ่มจะเทระบบกยศระบบนี้ละเพราะมันยาก นะคะเพราะมันยากทีนี้ ครูก็จะเป็นคนหน่วยแรกที่จะตรวจสอบ ว่านักเรียนส่งเอกสารมาถูกไหมอะไรยังไงไหมมีรายได้เกินสามแสนหกไหมแต่เขาก็ไม่ให้เราแก้อะไรได้ไม่ให้ครูแก้ได้ ครูติ๊กแค่ว่าเอกสารมันถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องคือครูอยากให้นักเรียนทำให้มันถูกต้องเวลานั้นครูจะได้ไม่ต้องปฏิเสธคุณให้ไปแก้ไข นะคะครูก็ติ๊กคำว่าถูกต้องถูกต้องระบบมันก็จะไปที่กยศ เข้าสู่กยศพิจารณาทันที นะคะตรงนี้ มันก็ นักเรียนว่ามันยุ่งยากไหม จากที่กรอกระบบ
เออสำหรับผมสำหรับผมผมคิดว่า ถ้าเรื่องกรอกเอกสารพวกอะไรพวกนี้ไอ้ช่วงแรกๆอะมันง่ายแต่ไอ้พวก ส่งไฟล์แนบอะครับ
อ่า
แบบนั้นมันจะยากกว่า
ที่มาส่งกับครู
ใช่ครับเพราะว่ากับครูก็คือเขียนส่งเลยครับแต่อันนี้ก็คือถ่ายส่งบางครั้งมันได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
เห็นด้วยค่ะ
อ๋อ
รู้สึกว่า เป็นออนไลน์
มัน ระบบเหมือนมันระบบมันมันช้าใช่ไหม
ประมาณนั้น
เหมือนระบบมันช้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า นักเรียนพยายามนักเรียนพยายามนิดนึงเพราะว่าถ้าเราเข้าช่วงกลางวันนะคะคนทั่วประเทศเนาะที่เขายื่นกู้เนาะที่เป็นนักเรียนทั้งระบบนักเรียนโรงเรียนมัธยมเองระบบอาชีวะเองระบบมหาลัยเองเนี่ยมันใช้เดียวกันหมด และตอนนี้กยศเองมันให้มันให้ยื่นกู้ถึงการจบปริญญาโท คนก็เลยเข้าเยอะ ถ้าถ้าเราแล้วก็เราอาจจะตื่นทำแต่เช้านะคะในการแนบเอกสารน่ะ
อืม
นะคะ
แล้วแล้วตอนเย็นนี่มันสิ้นสุดถึงไหนครับหรือว่าเขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่
เขาให้ครูครูก็อยากให้นักเรียนน่ะเสร็จภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาค
อ๋อโอเคครับ
มครูจะได้ยืนยัน พอยืนยันเสร็จแล้วมันจะได้ตามเก็บนักเรียน คือพอมันมันจะถูกตรวจสอบก่อนที่จริงอ่ะระบบมันก็จะให้เราถึงสิงหานั่นแหละแต่ครูอยากให้นักเรียนทำเร็วพอทำเร็วเสร็จ ครูพอครู อ่านเอกสารนักเรียนแล้วครูถูกต้องถูกต้องทุกอย่างกยศที่รับเอกสารเขาก็จะทำปฏิบัติงานทันทีว่าดูเอกสารเราก่อนไง ถ้าเราส่งช้าเขาจะตรวจสอบเรานาน ระบบก็จะยืดยาวไปอีกสำหรับการได้เงิน อย่างเงี้ยเนาะครูถึงบอกว่าให้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ก่อน
อ๋อ
ก่อนระบบก่อนระบบของกยศเขาจะปิด หนึ่งเดือน เพราะครูเองก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านเอกสารเนี่ยก่อนเขา ถ้าครูยืดไปถึงสิงหาแล้วมีคนส่องก่อนเราเขาก็จะอ่านคนที่อ่านส่งก่อนเราอะค่ะ เราก็จะยาวไปเลยเพราะว่าตอนนี้กยศเองเขาก็ต้องเข้าไปดูระบบเมื่อก่อนครูส่งเอกสารไปปั๊บเขาคีย์คีย์คีย์เขาก็ อนุมัติอนุมัติเสร็จเขาก็ได้โอนเงินเลยภายในที่เราส่งไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบนี้มันจะต้องไปอ่านทั่วประเทศไง เจ้าหน้าที่อะค่ะ ครูถึงให้นักเรียนสามสิบเอ็ดกรกฎาคม นะคะ ก็เหลือเวลาอีกอีกหลายวันอยู่อีกครึ่งอีกสิบห้าวันนะคะ อย่าให้ทำแบบนั้น เสร็จแล้วกิจกรรมสาธารณประโยชน์ไม่ต้องไม่ต้องเร่งรีบเพราะว่า มันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ นักเรียนก็นู่นแหละค่ะเปิดเทอมได้ onsite ได้ค่อยมาส่งเพราะครูก็ไม่อยากนักเรียนออกไปทำกิจกรรมนอกนอกบ้านนะเนาะ นะคะมันก็เชื้อโควิดมันก็เยอะเราก็ไม่อยากจะไปให้นักเรียนไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์อะไร แต่ถ้านักเรียน ไปช่วยเหลือ ไปช่วยเหลือในชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะคะถ่ายรูปไว้ก่อน เปิดเทอม onsite เมื่อไหร่ค่อยมาส่งครู นะคะเข้าใจนักเรียนว่ามันสถานการณ์เป็นแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้ นะคะเสร็จแล้ว ใครมีปัญหาอย่างอื่นไหมคะ ที่จะสอบถามค่ะ นอกจากแนบไฟล์แล้วหน้าถัดไปขั้นตอนที่สองมันทำอะไรจ๊ะ
แนบไฟล์เสร็จแล้วค่ะ มันหนูแนบไฟล์เสร็จแล้วแล้ว มันบอกว่าให้รออาจารย์รอระหว่างสถานศึกษาตรวจสอบค่ะ
ใช่ครูก็จะเข้าไปตรวจสอบนี่แหละจ้ะเมื่อวานตรวจได้ไม่กี่คนก็โอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน สอนพอสอนไปเสร็จแล้วไปนั่ง เหมือนกับชีวิตตอนนี้คืออยู่หน้าจอทั้งวันนะคะมันก็เหนื่อยอะเนาะมันล้า อ่า พอขั้นตอนที่สองมันทำอะไรจ๊ะ พอแนบไฟล์เสร็จแล้วมันก็ไปสู่เรื่องของ สถานศึกษาตรวจสอบข้อมูลใช่ไหมคะ พอครูตรวจสอบข้อมูลเสร็จ ก็มันจะเป็นเรื่องของเครื่องหมายถูกว่าการดำเนินการส่วนของสถานศึกษามันน่าจะเสร็จแล้ว มันก็เป็นในส่วนของกยศที่ดำเนินการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นะคะทีนี้นักเรียน ตอนนี้ คือ เราครูก็ไม่อยากให้นักเรียนไปไปนั่นเนาะ เอางี้ว่าเอกสารการเปิดบัญชีธนาคารใครที่มี บัญชีกรุงไทยแล้ว ใครที่มีบัญชีกรุงไทยแล้วแล้วเป็นชื่อของนักเรียน ก็ใช้บัญชีนั้นเลย ใช้บัญชีเลยเลยคะมันใช้ร่วมกับเงินอื่นได้เพราะว่ามันเป็นสัญญาของในระบบอยู่แล้วเงินโอนเข้าโอนออกได้ตามปกติ ส่วนใครยังไม่มี ส่วนใครยังไม่มี ก็ ก็ก็คือช่วงนี้ก็ไม่อยากให้ไปไหนแต่ถ้านักเรียนได้มีธุระเข้าไปผ่านโนนไทยหรือ นักเรียนก็ไปเปิดบัญชีธนาคารเอาไว้ พร้อมทำบัตร เอ ที เอ็ม แบบธรรมดาจริงก็คือผมเอาไปใช้ในเรื่องของกยศเพราะเวลาเปิด เอ ที เอ็ม นะคะแต่ที่จริงถามว่า เอ ที เอ็ม ตอนนี้ บางทีก็ไม่จำเป็นนะคะเพราะมันอยู่บนแอปพลิเคชัน กรุงไทยเน็กอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เอ ที เอ็ม พอเราได้บัญชีมา เราก็ทำแอปพลิเคชันเขาธนาคารเขาก็พยายามให้นักเรียนทำแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กอยู่แล้ว นะคะ เอกสารในการยื่นยื่นยื่นขอมีบัญชีก็จะมี เลขประชาชนกับ สำเนาทะเบียนบ้าน แค่นั้นเอง เราก็ถือไปถ่ายสำเนาให้เรียบร้อยลงลงอะไรให้เรียบร้อย ถ้ามีเวลาไปก็คือช่วงนี้ก็ก็ไปทำได้แต่ถ้าจะต้องออกไปทำบัญชีธนาคารอย่างเดียวยังไม่แนะนำค่ะ เพราะสถานการณ์เราไม่อยากให้เราไปในส่วนที่เป็นชุมชนหรืออะไรที่มันแออัดขนาดนั้น นะคะ เดี๋ยวครูก็จะพยายามอ่านให้มัน ได้เร็วที่สุดถ้านักเรียนทำถูกไม่มีปัญหาแล้วค่ะแต่ถ้านักเรียนผิดแล้วครูต้องตีเอกสารนักเรียนกลับไปคืนเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะล่าช้านะคะ ครูอยากให้นักเรียนตรวจสอบตัวเองเหมือนกับที่ตัวอย่างไฟล์เอกสารแนบอะค่ะ นะคะ แล้วระบบมันก็จะให้แบบว่าดาวน์โหลดเอกสารได้นักเรียนก็ อย่างเงี้ยนะคะใครมีก็อาจจะส่งลิงก์ให้กันก็ได้แล้วก็อาจจะไปปริ้น ตรงนี้ นะคะหรือถ่ายเอกสารแล้วแบบว่าใครมีต้นฉบับที่เป็นกระดาษก็ ถ่ายเอกสารแล้วก็ บ้านใกล้เคียงกันก็แจกเอาไปให้กันก็ได้ค่ะช่วงนี้ ครูเข้าใจว่ามันก็ไม่อยากให้มาเจอกันแบบว่า แล้วมาชุมนุมกันแบบ เกินห้าคนอย่างเงี้ยนะคะสถานการณ์มัน มันยิ่งแต่แย่ลงทุกวัน นะคะคนติดเชื้อมันก็เยอะ นะคะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครที่เดินผ่านเรา นะคะตรงนี้ ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะในการทำเอกสารกยศ บางทีของคนที่ครูอ่านแล้วครูเห็นว่ามันไม่ไม่ผิดถูกอะค่ะครูก็จะตีกลับบอกว่ามันไม่ถูกต้องนักเรียนก็ไปแก้ได้ นะคะไปแก้ไขให้มันถูกต้องซะมันมีตัวอย่างให้นักเรียนดูอยู่แล้วนักเรียนไม่น่าผิดหรอกเดี๋ยวครูก็จะไปตรวจให้มัน ให้แล้วเสร็จ หลังจากนักเรียนส่งมาจากครูก็ทยอยตรวจตรวจตรวจแล้วครูก็ส่ง ถ้ามันถูกต้องครูก็ติ๊กถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วครูก็มันก็จะไปที่กยศเลย นะคะมันก็จะไปที่กยศเขาจะตรวจสอบ ยิ่งทำเร็วกยศได้ตรวจเร็วยิ่งทำช้ากยศก็จะต้องมี เขาใช้เวลาอ่าน นะคะเขาเพราะเขาอ่านเสร็จเขาเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเงินรายได้มันถูกนั่นเขาจะปฏิเสธเราทันทีอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถกู้ได้อย่างเงี้ย นะคะมันไม่เหมือนระบบเก่าที่เราหลอกแล้วมันก็หลอกยังไงก็ได้ไง นะคะพอมันเป็นระบบนี้มัน มันเองครูว่ามันยุ่งยากแต่นักเรียนมองว่าพอมันเข้าที่เข้าทางแล้วมันอาจจะง่ายสำหรับนักเรียน นะคะมันง่ายสำหรับนักเรียนแต่ถ้าเราได้ประชุมกันแบบนี้มันก็ได้เห็น ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตามนี้นะคะก็คือครูขอสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ใครมีปัญหาอะไรไหมคะทำไม่ได้หรอกค่ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมมีไหม มีไหมคะ ไหนเพราะว่านักเรียนทำบนสมาร์ทโฟนนะเนาะมันก็อยู่กับตัวเรา นะคะเราก็เรียนออนไลน์กันทุกวันอยู่แล้วนะคะมีใครทำไม่ได้คะยกมือค่ะ เพื่อนที่ยื่นกู้กยศรายใหม่แล้วไม่ได้เข้าในมาประชุมวันนี้นักเรียนก็ครูก็ฝากสื่อสารต่อด้วยนะคะฝากสื่อสารต่ออีกรอบหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ นราทิพย์ โอเค
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ
ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวเรา ก็ ทำตามระบบนะคะทำตามระบบที่ที่กยศระบบใหม่ นะคะเขาดำเนินการ ถ้ามันติดขัดยังไงเราก็สื่อสารกันในไลน์ ในไลน์ที่เปิดมา Open Chat นะนะคะว่ายังไงแล้วก็ถ้าใครตอบแทนครูได้บางทีครูอาจจะติดสอนติดอะไรแล้วมีเพื่อนถามเข้ามาครูไม่ได้ตอบสักทีใครตอบเพื่อนได้ก็ ดำเนินการเลยค่ะ นะคะตอบแทนค่ะตอบแทนครูได้เลยถ้านักเรียนรู้ตอบแทนได้เลยค่ะ
โอเค
นะคะ ดูครูขอแคปหน้าจอการประชุมไว้หน่อยนึงจ้า เรียนจะออกนะ ให้ทำรายงานว่า ได้ประชุมนักเรียน ในการกู้กยศแบบใหม่ นักเรียนเปิดเปิดกล้องนิดนึงจ้าเปิดกล้องนิดนึง ให้เห็นหน้าจอกันนิดนึง เปิดกล้องเลยจ้าเปิดกล้องเลย เปิดกล้องเลยจ้า
เออพอดีว่า มันมันโป๊เกินไปครับผมไม่ได้ใส่เสื้อ
โอเคโอเคเอางั้นครูแคปหน้าจอ อ่าโอเคทุกคนได้ข่าวว่าบางคนก็มีภาระต้องสอบก่อนต่ออ่าขอบคุณมากค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีเนาะ